สบายดีพี่น้อง สบายดีวันศุกร์ จังไดสบายดีกันบ่สู่คนบ่ มื้อนี้ข้อยสิเป็นร้านขายของกินบ้านเฮาเด้อมื้อนี้ สิไปซื้ออันสินึ่งปลามื้อนี้สินึ่งปลาแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนึ่งผัก เฮ็ดแจ่วหมกพริกบ้านเฮาอือแซ่บ แล้วก็สิไปซื้อผักหอมมาหยังเลยมาไว้อั่นเฮ็ดมาไว้เฮ็ดขนมเส้นแล้วก็อั่น เฮ็ด สปริงโรลนำมื้อนี้ ลูกชายมาอยู่นำลูกชายผู้ใหญ่มาอยู่นำอยากกินสปริงโรลมื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปข้างในขายของเด้อถ้าคนบ่หลายข้อยสิถ่ายให้เบิ่ง ว่าอั่นเขาขายอิหยังแหน่อยู่นี่ เดี๋ยว ถ้าคนบ่หลายข้อยสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง อาทิเที่ยวที่แล้วเนาะเที่ยวที่แล้วหรือว่าคลิปที่แล้วแล้วข้อยถ่ายอยู่แต่ว่าข้อยลืม ข้อยลืมเปิดไมโครโฟนมันก็เลยบ่มีเสียงข้อยก็เลยบ่ได้เอาลงนำ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดเดี๋ยวสิให้เบิ่งเบิ่งในทางหั้นทางหั้นบ่ได้ลาดยางคือทางบ้านเฮานี่น่ะ ทางลัดอันนี้เขามาทางลัด <coughs> อุ้ยคนหลายๆมึงแน่รถเต็มอยู่ เดี๋ยวเข้าไปพ้อกันข้างในเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องก็จะขายของกินแบบนี้เลย นะ อันนี้ถั่วดินแล้วก็หอม หอมนี่รุ่นใดก็มีเบิดนี่นะ อันนี้ก็หอมอันนี้ หอมแดงข้อยสิเฮ็ดอัน ข้อยสิเฮ็ดอันหยังก็ข้อยสิเฮ็ดอัน แจ่วบักพริกแหม เฮ็ดแจ่วพริกกินกับนึ่งปลามื้อนี้แต่ว่าข้อยมีแล้วอยู่เรือน ข้อยสิบ่ได้ซื้อดอกมื้อนี้ ไปไปเบิ่งทางน่ะมันนี้มันแก้วบ้านเฮาแหมเขาเจ้าขายมันแก้วนำ อันนี้ก็มันฝรั่งอันนี้ นี่ไงมะเขือ มะเขือ มื้อนี้พี่น้องก็อยากขายติ๊บข้าวมื้อนี้เห็นบ่ติ๊บข้าว แล้วก็จะก็ขายไม้กวาดขายหวดแบบนี้ ขายหวดแล้วก็ขายไม้กวาด แล้วก็ขายโต๊ะข้อยสิซื้ออันนี้ไปอยู่ ข้อยสิซื้อเก้าอี้นี่ไปอยู่ ห้าเหรียญ เอาสีใดสีชมพูหรือเอาสีฟ้าเอาสีใดดี เอาสีนี้บ่ สีนี้แหล้วเนาะเอาสีชมพูเอาสีนี้ เขาเจ้าอัน เขาเจ้าขายหมะเงาะเลยพี่น้องมึงไง อันนี้บักลำไยแต่ว่าข้อยซื้อไปอาทิตย์ที่แล้วมึงไง กระติดเดียวนึงห้าห้าเหรียญหกเหรียญมึงไง ซ้ำนี่มึงไง อันนี้เป็นกล่องเขาเจ้าขายเป็นกล่องกล่องเท่าใดบ่นี่เดี๋ยวขอยเบิ่งก่อน สองกิโลครึ่งหมะเงาะนี่นะ มึงเขาเอามาแต่ไส เอ่อเขาเอามาจากทางไหนนี่ หาพาวหาพาวหาพาวกัวตามาลาพี่น้องเขามาแต่กัวตามาลา อเมริกัน เขาเอามาแต่อเมริกากลาง มาเปิดเบิ่งกันดู ว่ามันสิดีบ่ถ้าดีก็เอาบ่ดีก็บ่เอา โอ้ยงามอยู่เด้พี่น้องมันแน่งามๆลูกงามๆแต่มันสิหวานบ่ก็บ่ฮู้ มันเนื้อหลายๆ นั่นล่ะสิเอาอยู่ ไปพี่น้อง <coughs> ไปต่อบาดนี้อันอยู่ร้านขายของบ่ข่อยแล้วบ่มีอัน แล้วบ่มีอัน บักเขือเทศแม่นบักเขือเทศลูกใหญ่ๆน่ะมันบ่มีแล้วบ่มีมีแต่ว่ามันเน่าข่อยบ่มักข่อยก็เลยบ่อยากซื้อ มันนี่สิไปสิไปร้านขายของอเมริกันนะบัดนี้สิไปซื้อมักอึน้อยแล้วก็มะเขือเทศ อยู่ร้านน่ะ อยู่ร้านอิหยังก็ขายของร้านอเมริกันน่ะ นี่พี่น้อง นี่น่ะสิเฮ็ดหนึ่งสิเฮ็ดหนึ่งป้าแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกมานี่ ไปร้านอเมริกันมามานี่ ไปได้มะเขือเทศอันนี้มึงเนี่ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวก็สิเอาเข้าเอาเข้าตู้อบเอาเข้า เข้าตู้อบนั่นล่ะ แล้วก็ใส่อัน เดี๋ยวไปล้างก่อน หอมหยังก็หอมบัวหอมหยังบ้านเฮาน่ะ เอาเข้าตู้อบไป พอบ่ พอเนาะ ใส่เข้าเตาอบบัดนี้ มันเนี่ยข้อยไปได้อันข้อยไปร้านอาหารอเมริกันมา ไปได้อิหยังก็ asparagus ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น asparagus ภาษาบ้านเฮาเอิ้นหยังก็อ่า หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ฝรั่งเนาะอยู่นี่มันบ่มีฝรั่งมันมีแต่อเมริกันอันผักกะหล่ำสีนี่มาเอาเป็นสีมา สิมานึ่งสิเฮ็ดอัน สินึ่งปลามาเนี่ย แล้วก็อัน บักอึน้อยบ้านเฮาน่ะ สุกี้นี่เพิ่นสุกี้นี่ ได้มาแล้วก็ไปได้อัน ได้มะเงาะได้มะเงาะมา หอยมันคือกับหัวกับต้นนี่ นี่ได้มะเงาะมา <laughs> ยังกับหัวคือเก่าเนาะเด้ ลองมึงดู ความสวานบ่ เดี๋ยวหมออีไลเห็นได้ให้อีไลเห็นแล้วมันอยากมันมันแกะบ่เป็นมันยังไงเด้อเดี๋ยวขอกินมันก่อน อู้เบิ่งเนี่ย เห็นไหม กาบบางๆ หวานหวาน สมราคาอยู่ มันเท่าไหร่ มันเงาะเท่าไหร่ได้คะเบิ่ง อันนี้สอง ก็อะไรวะ สองกิโลกว่า สิบเจ็ดเหรียญ อีหยังนี่ อันต้นหอมบ่ แต่ว่าข่อยเอิ้นอัน เขาเอิ้นหยังว่าข่อยเอิ้นอันผักหอมป้อม แล้วก็ผักแพรวสิมาอันสิมาเฮ็ด spring roll ได้ผักแล้วก็ สะระแหน่ ได้ต้นหอมมาสอง แล้วก็ กระเทียม สิเฮ็ดขนมเส้นมื้ออื่น อันนี้ก็ คือสะระแหน่ซื้อมาสองอย่าง เพราะว่าสิเฮ็ดขนมเส้นใส่หมูเขานำ อันนี้ก็คืออัน คือผักสลัดบ้านเฮาน่ะผักสลัดบ้านเฮาน่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีเขียวมันเป็นสีขาวคือบ้านเฮา ถั่วงอกอยู่บ่ได้ดนได้พี่น้องอยู่ได้ประมาณสองสามสามสี่มื้อ โดนสุดคืออาทิตย์หนึ่งมันอยู่ได้นะมันก็เน่าแล้ว นี่แหละได้ซ้ำนี่ล่ะไปซื้อไปร้านขายของมาน่ะ แต่ว่าเขามีป่าแล้วอยู่อยู่อยู่ใต้อยู่ใต้บ้าน
We're having this.
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเบิ่งเนาะตอนตอนข่อยเห็นตอนข่อยตำตำน้ำพริก เพราะว่าตอนนี้กำลังอันเบรกอยู่